โอเค ตอนนี้เราก็มากันที่ part สาม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตอนนี้มีของเล่นใหม่นั่นก็คือไอ ไอตัวเนี้ย ไอ สีส้มๆเมื่อสักครู่เนี้ย คือถ้าเรากินปุ๊บ มันจะทำให้เราสามารถกินปลาตัวเล็กที่อยู่บริเวณนั้นได้หมดทุกตัวเลย นี่แบบนี้ ซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บ่อย นั่นก็คือทำให้เครื่องค้างนั่นเอง พอกินไปปุ๊บค้าง กินไปปุ๊บค้าง นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อย ตอนนี้เราก็มาเล่นเป็นปลาตัว ปลาตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นปลาที่สามารถมองเห็นแสงสว่างนั่นเอง เหมือนถ้าเหมือนในการ์ตูนอะ เหมือน ชอบเป็นตัวร้ายปะ ที่มีแสง แสงสว่างส่อง จะมีแสงสว่างส่องเพื่อให้ล่อเหยื่อนั่นเอง จริง แต่พอตัวมัน พอตัวมันใหญ่มันน่า มันน่าเกลียดอะ ในความรู้สึก โอเค โอ๊ย มันดูน่าเกลียดยังไงก็ไม่รู้ ปลามันดูน่าเกลียดน่ากลัวจังเลย New Screen Saver โอเค มาที่ด่านต่อไปกันเลย ไข่มุก ไข่มุกดำ ซึ่งอันนี้เรารู้แล้ว เราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า ไข่ อุ้ย ไข่มุกจะมีสองประเภท นี่ไง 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 อุ้ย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  อ๋อ อะไร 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 นี่ไข่มุกดำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดินแดนแห่งนี้ช่างน่ากลัวอะไรเยี่ยงนี้ ทำให้ปลามึนก่อน เพื่อที่จะทำให้เราได้กินง่ายๆ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เหมือนมันไล่เราเลยอ่ะ โอ้ย ไอ้บ้า มาดักอยู่ตรงนี้ คือเหมือนมันไล่เราเลยอ่ะ ดูดิ มันตามเราเลยอ่ะ คือมันตามอืม คือมันตามเราเลยอ่ะ ซึ่งเราอยู่ตรงไหนมันก็จะตามเราเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม คือมันตามเราอ่ะ เดี๋ยวพอเราตัวใหญ่สิ หาย นี่ต้องขอบคุณไข่มุกที่ขึ้นมา เออ เออ <laughs> เห็นไหมพอพอตัวเราใหญ่ มันก็ไม่ค่อยมีขึ้นมาให้เรากิน โอเค ไปกันต่อที่ด่านต่อไป อืม เหมือนเรามาอยู่ในดินแดนใหม่เลยนะคะ เหมือนจะเป็นดินแดนที่ลึกกว่าเดิม
Feeding Frenzy.
เหมือนอยู่ในถ้ำเลย อุ้ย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 ทำไมปลาตัวเล็กชนได้อ่ะ ไม่ตายอ่ะ ที่แปลกว่ะ เมื่อกี้เห็นเหมือนที่เราเห็นปะ โอ้เห็นไหมเห็นไหมปลาตัวเล็กผ่านไปได้อ่ะ นี่มันความวิเศษ นี่เนี่ย โอ้ย ไอ้บ้า ไอ้แมงกะพรุนบ้า ฉันเกลียดแก แกทำฉันตาย แกรู้ตัวปะ โอ้ยโอ้ยมึนมึนมึน โอ้ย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 นี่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 กินให้หมด นี่ นี่ ระเบิดก็ไปด้วย คือใครนะใครช่างใจร้ายเอาระเบิดมาวาง อุ้ย ตกใจ คืออยากกินปลาตัวใหญ่ๆ นี่ ไหนไหนไหนปลาตัวใหญ่ นี่ ฉันจะกินจะกินจะกิน แกหนีไม่พ้นหรอก stage clear โอเค มาด่านต่อไป ตอนนี้เราอยู่ด่านยี่สิบแล้ว อันนี้ให้ทำอะไร อ๋อ กินไข่มุก ให้กินไข่มุกหกอัน โอเค easy มากบอกเลย ตอนนี้ให้ระวังอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นว่าเขาให้ อุ้ย ฉาก ฉากเปลี่ยนใหม่แล้ว สวย อุ้ย ให้เราระวังอะไรอ่ะ อ๋อ ระวังเจ้าปลาโลมา และฉลาม โอ้ my god <laughs> โอ้ย คือ คือด่านนี้มัน มันดูยากตรงที่ว่า มันดูเล็กหมดเลยอ่ะ มันดูเล็กไปหมดเลย มันดูเล็กแล้วมันดู ดูยากมากว่าตัวไหนเรา เรา เรากินได้หรือตัวไหนเรากินไม่ได้ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห มาถี่มาก คือ คือมาทั้งสองทางแบบนี้เรา เราควรหลบยังไงวะ กินนี้ได้ไหม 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 โอ้ย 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 พอเราคลิกขวาแช่ไว้ใช่ไหมอะ คือปลาที่อยู่ละแวกนั้นมันก็มาหมดอ่ะ แล้วคือบางทีมันเอาตัวใหญ่มาด้วยอ่ะ แล้วทำให้เป็นภัยต่อเรายังไงไม่รู้ นี่ฉันกินแกได้แล้ว นี่เมื่อกี้แกจ้องจะกินฉัน โอ้ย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 แหลกอ่ะ โอ้ย มันแหลกอ่ะ เอาใหม่ เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะ เมื่อกี้เห็นเหมือนที่เราเห็นป่ะ ต้องกลับมาเล่นใหม่เลย เนี่ย ข้อเสียของไอ้ ไอ้ตัวช่วยเมื่อกี้ มันชอบเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยเลย เสีย เสีย เสียใจ เสียใจ เอาใหม่ เล่นใหม่ก็เล่นใหม่ โอ้โห เสียงเลยยังมีอย่างต่อเนื่อง คือสิ คือฉาก รู้สึกว่าฉากมันสด สดใสมาก โอ้ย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  ฉากสดใส ตอนนี้เหมือนเราอยู่บน บนแถวๆแม่น้ำ เอ๊ะ ไม่ใช่แม่น้ำสิ มหาสมุทร เหมือนเราอยู่แบบบนบนอะไรอย่างเงี้ย นี่ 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 โอเค เราจะไม่ใช้ไอตัวเมื่อกี้อีกแล้วเป็นอันขาด เดี๋ยวทำเครื่องแรกอีก มันทำกระตุกอีกอ่ะ อุ้ยปลาฉลาม อุ้ยชีวิตเพิ่มรัวๆนะทีนี้โอ๊ะ <laughs> จะผ่านด่านอยู่แล้ว ทำไมอุปสรรคมันเยอะอย่างนี้ นี่กิน
Double frenzy.
นี่กิน นี่ดูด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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป นี่นี่นี่ เสียงแบบ เสียงกินเหมือนกินขนมอะ ครอกครอก ผ่านแล้วค่ะ ผ่านสักที ด่านต่อไป โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราโดนล้อมนะคะ และ และเกี่ยวอะ คือแหลงใต้แล้วอะ โอเค กิน ใช้นี้ แต่เราจะไม่ค่อยใช้ เพราะเรากลัว มาก คือปลาแต่ละตัวว่าย ว่ายน้ำกันเหมือนว่ายสวนสนามเลยอะ โอ๊ย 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 ไม่รู้จะหลบตรงไหนเลย โอ๊ย ไม่ ไม่รู้จะหลบตรงไหนดี คือ ทำนองคือแบบ คือเร้าใจมากอะ
Feeding frenzy.
ทำนองคือเร้าใจมาก จริงๆ อ้าย มองไม่เห็น มันเหนื่อยตรงที่เราต้องแบบมากินใหม่ตั้งแต่ต้นน่ะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห แล้วรู้สึกว่าเหมือนปลาจะว่ายกันเร็วขึ้น และกินยากขึ้น โอ้ย กินยากมาก คือมัน ตัวใหญ่ตัวเล็กวิ่งกันแบบมาคู่เคียงกันอย่างเงี้ย คือมัน คือมันสามารถ มันเสี่ยงอะ ความเสี่ยงมันสูงที่จะทำให้เราแบบตายได้อะ โอ้ย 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 อืม อีกนิดเดียวก็จะได้กินปลาสีชมพูแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นั่นแหละ นี้ความเสี่ยงก็ อุ้ย โหดร้ายอะ โอ้โห ยังจะมีปลาสีเขียวๆอยู่อีกเหรอ นี่มาทีเดียวสามตัว มาทีเดียวสามตัว <sighs> เหนื่อย โอ้ย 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 คือความเสี่ยงมันสูงตรงที่เนี่ย มันว่ายกันไปว่ายกันมาแล้วแบบ เนี่ย แล้วมาด้วยกันอย่างเงี้ย คือไม่ให้เราตายได้ไงวะ อุ้ย นี่ก็เก่งจังเลย เก่งไปเข้าปากเขา โอเค มากินกันต่อค่ะ ทีนี้จะผ่านให้ได้เลย คอยดูสิ เฮ้ย นี่ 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 ไอปลาสีขาวแก ฉันจะกินแก ฉันจะกินแก อีกนิดเดียวเท่านั้น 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 โอ้ย ทำไมยังกินไม่ได้อีกนี่ นี่ โอ้โห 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 เนี่ย เนี่ย หนี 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 หนีไม่พ้นหรอก แกหนีฉันไม่พ้นหรอก โอเค ผ่านไปอีกหนึ่งด่าน แท้แด ตัว S เนี่ยไว้ทำอะไร ไม่ทันอ่าน โอเค กินต่อ
Feeding Frenzy.
มากินกันต่อ มันคืออะไรอ่ะ เหมือนจะประมาณว่าเรียก เรียกปลาเข้ามาหรือเปล่า
Feeding Frenzy.
เรียกปลาเข้ามาหาหรือเปล่า ถ้ากินตัว S เนี่ย
Double frenzy.
คือตอนนี้อุปสรรคมีระเบิดด้วย แล้วระเบิดไม่ ไม่อยู่กับที่ด้วยดิ อ๋อ เหมือนจะเป็นตัว ตัวช่วยเราตรงที่ว่าถ้าสมมุติเราโดน โดนกินใช่ไหม ก็ไม่ตาย เห็นไหม เห็นไหม เออ ถ้าเราได้ตัว S อะ คือสามารถทำให้เราอะโกงชีวิตได้ มีชีวิตต่อได้ โอเค ถ้าเรากินตัว S อุ้ย เธอตายต่อหน้าต่อตาฉันเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย ต้องเอาตัว S ก่อน นี่ ถ้าได้ตัว S แล้ว ต่อให้เราโดนกิน เราก็ไม่เสียดายชีวิต
Feeding Frenzy.
คือ มันน่าจะมีตั้งแต่แบบด่านแรก ด่านแรกๆอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้โดนกินก็ไม่ตายอ่ะ เห็นไหม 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 โอเค เอาตัว S ตัว S ตัว S นี่ ได้กินปลาตัวใหญ่แล้วค่ะ นี่แน่ แกหนีฉันไม่พ้นหรอก เอาตัว S นี่ นี่ แกหนีฉันไม่พ้นหรอก <laughs> โอเค ไปด่านต่อไป โอ้โห นี่อะไรเนี่ย กินปลาให้ได้ สี่สิบแปด ตัว งั้นเหรอ แต่ต้องระวัง โอ้โห มาถี่มาก มาแบบแม่ โอ้โห คือมาทั้งบนและล่าง ใครจะ ใครจะไปเล่นได้วะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปต่อไปนะคะ โอเค สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะคะ Feeding Frenzy ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้หนูด้วย บ๊ายบาย